สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ แต้มกลางกระดานนะครับ ซึ่งแต้มนี้นะครับก็เป็นแต้มที่ถือว่าไม่บังคับนะครับ ก็คือแบบเวลาที่เราเดินเกมเร็วๆอะไรเงี้ยเราลอยหมากไปคู่ต่อสู้อาจจะเผลอไม่ทันตั้งตัวแล้วก็กินกินกินไปนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้เป็นรองได้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เราก็จะมาดูกันจากตำแหน่งแล้วนะครับ พื้นที่แล้ว ถ้าโดยสักหมากจริงๆแล้วเนี่ยสีดำเนี่ยจะเป็นรองนะครับ เพราะว่า เป็นรองโคนตัวเนาะแต่ถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ย ในตำแหน่งในอะไรพวกเนี้ย position พวกเนี้ยนะครับ สีดำกลับไม่เป็นรองเลยนะครับ เพราะสีดำสามารถต้านรับแต้มนี้นะครับ สมมุติว่าสีขาวเดินเรือมานะ คือเป็นแต้มไม่บังคับนะครับ สีดำก็เดินเม็ดลอย เม็ดลอยแต้มนี้นะครับ ก็ทำให้ สีขาวนี่หนาวพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าสีขาวขยับขุนลงไปนะครับ สมมุติตานี้นะครับ หมากดำก็อาจจะเดิน เม็ดไปผูกโคนนะครับ ซึ่งพอถ้าโคนถอยหรือทำอะไรเงี้ย มันติดตาขุนไงขุนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะ เดือดร้อนมากนะครับ ถ้าเกิดว่า สีขาวไม่ทันได้ดู เอาม้ากินปั๊บสับปั๊บนะครับ ก็โดนกินอย่างนี้นะครับ ก็เรือลุก เมื่อกี้นะครับใช้เรือกินไม่ได้นะครับ ใช้เรือกินนี่โดนโคนฟรีไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เรือลุกนะครับ ก็กิน กินกันไปนะครับ ที่ในตำแหน่งนี้ต้องใช้โคนกินนะครับ อ่าเนี่ย ไม่ใช้ขุนกิน เพราะว่าถ้าเราใช้ขุนกินใช่ไหมพอเวลาเราโดนเรือลุกเนี่ยฮะ มันตีกระเด็น ตกลงไปตา อ่าแถวสองเลยนะครับ ก็เลยต้องใช้โคนกิน เพื่อได้ปรับรูป โอเคสำหรับแต้มหมากแบบนี้นะครับ การลอยหมากอะไรพวกนี้ก็ต้องดูจังหวะให้ดีๆ ส่วนมากเราจะเห็นกันมากนะครับ ในการเดินเกมเร็วนะครับ เพราะว่าเกมเร็วเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่ไม่ค่อยได้คิดทันตามอะไรกันมากนะครับ ในส่วนแต้มในการแข่งขันก็จะมีให้เห็นอยู่ทั่วไปนะครับ พวกนี้จะเป็นแต้มที่แรงๆอะไรพวกนี้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการแนะนำเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ